ส่องกระแสมาสคอตตัวแทนความไวรัล น้องหมีเนย มาสคอตสุด cute ไวรัลห้างแตก เรียกได้ว่าน้องหมีเนยหรือบัตเตอร์แบร์ปลุกกระแสมาสคอตขึ้นมาอีกครั้งด้วยความน่ารัก สดใส และการเต้น cover สุดเป๊ะ เป็นมาสคอตที่ครองใจใครได้หลาย ๆ คนในตอนนี้ แต่รู้หรือไม่ต้นกำเนิดมาสคอตจริง ๆ แล้วมาจากละครโอเปร่าประเทศฝรั่งเศส ชื่อเรื่องว่า The Mascot ความโด่งดังของละครโอเปร่าเรื่องนี้ทำให้คำว่ามาสคอตเป็นเหมือนสัญลักษณ์แห่งความโชคดีไปโดยปริยาย มาสคอตถูกนำมาใช้ในหลากหลายวงการ ไม่ว่าจะเป็นวงการกีฬาอย่างฟุตบอล บาสเกตบอล อเมริกันฟุตบอล โอลิมปิก หรือพาราลิมปิก เป็นต้น วงการท่องเที่ยวอย่างประเทศญี่ปุ่น ที่ดึงเอาอัตลักษณ์โดดเด่นที่มีอยู่แล้วของแต่ละเมือง ออกมาสร้างให้เกิดภาพจำอย่างคุมะมง จากจังหวัดคุมาโมโตะหมีตัวนุ่ม ชุดดำ ที่มาพร้อมกับแก้มแดงๆสองข้าง สร้างรายได้ส่งเสริมเศรษฐกิจให้แก่จังหวัดมากกว่า 100,000 ล้านเยนภายในเวลา 2 ปี แม้กระทั่งวงการธุรกิจ มาสคอตก็ช่วยสร้างจุดดึงดูดและเปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของแบรนด์นั้นๆ เช่น บิเบนดัมของยางมิชลิน บาร์บีกอนจากแบรนด์บาร์บีคิวพลาซ่า และเข้าสู่ยุคโซเชียลอย่างน้องกล้วยกรุงศรีขาแดนซ์ มาจนถึงน้องหมีเนย มาสคอตจากแบรนด์ขนมปังในเครือ Coffee Beans by Dow คาแรคเตอร์ของมาสคอตแต่ละตัวที่สามารถสะท้อนภาพลักษณ์ของแบรนด์ออกมาได้เป็นอย่างดี ก็เหมือนเป็นตัวแทนในการประชาสัมพันธ์ที่ดีของแบรนด์ นี่อาจจะไม่ใช่การสร้าง branding แบบใหม่ แต่การนำรูปแบบเดิมที่เคยมีมาปรับใช้ให้เข้าถึงและจดจำง่าย นับเป็นกลยุทธ์ที่ช่วยกระตุ้นธุรกิจและภาพรวมให้กลายเป็นไวรัลได้